พบกับ JK โน นะคะ ในคลิปนี้ JK โน นำเสนอเป็นบ้านพร้อมที่ดินต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ อยู่แบบสไตล์บ้านสวนค่ะ บรรยากาศในรูปนะคะ จะดูแห้งแล้งไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นรูปเก่าซึ่งถ่ายไว้นานแล้วนั่นเองค่ะ แต่ร่มรื่นแน่นอนนะคะ ตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ต้นไม้น้อยใหญ่เขียวขจีค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติ เหมาะสำหรับผู้ที่รักความสงบ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองตากนะคะ อยู่ในจังหวัดตากค่ะ ที่ดินขนาด หนึ่งถึงสอง ไร่นะคะ ราคา เก้าแสน บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายวันโอนผู้ขายออกให้ทั้งหมดนะคะทุกท่าน การเดินทางสะดวกสบายค่ะ เข้าไปไม่ไกลนะคะ จากถนนพหลโยธินนะคะ เข้าซอยไม่ไกลค่ะทุกท่าน เนื้อที่นะคะ ที่ดินตามโฉนดนะคะ จะเป็น หก ไร่หนึ่งงาน เก้าสิบหก ตารางวานะคะทุกท่าน โฉนดนสสี่จคุดแดงค่ะ ท่านที่ต้องการสัมผัสธรรมชาตินะคะ ต้องการความอิสระความเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวายนะคะ แปลงนี้เลยค่ะ เข้าไปอยู่กันได้นะคะ เก้าแสน บาท สนใจติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าต้องการรายละเอียดอย่างไร ติดต่อโทรไปตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยนะคะ JK โน อาจจะแจ้งข้อมูลคลาดเคลื่อนกันบ้างนะคะ เพราะว่าบางข้อมูลนะคะ ซึ่งในอย่างเช่นเป็นเนื้อที่นะคะ ก็จะไม่เข้าใจที่เจ้าของได้ลงรายละเอียดไว้นั่นเองค่ะ สนใจโทรดีกว่าค่ะทุกท่านแปลงนี้นะคะ ในวันนี้ JK โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ